สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันคือเก่าครับ พ่อใหญ่โต่ย อมไว้ มายิงปลาน้ำแก่งคือเก่าเลยพี่น้อง อยู่ตีนบ้านเลยครับ น้ำข้นจูบ้านกระนวนเลยครับ ข้างหลังนี่ครับพี่น้อง นี่บ้านเพิ่นครับ น้ำเข้าฮอดเสาเฮียนมับเลยพี่น้องเอ้ย ขี่เรือมาคือเก่าล่ะพี่น้อง ขึ้นถึงต้นไม้แล้วครับ มานั่งดักปลา เพื่อมีให้ได้ยิงอีก โอ้ น้ำออกแก่งคักพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมเขาคัก พู้นครับหม่องเก่า โอ้ เหลียวเห็นอยู่ครับ ต้นกระเดา ที่ยิงปลาจาระเม็ดนะ มื้อนี้ยับขึ้นมาแข่งหัวเลยครับ ตีนบ้านเลยครับ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันครับ สิมีตัวให้ยิงบ่มื้อนี้ ปลานิลมันมาเล่นอยู่นี่แหละ มื้อนี้มันสิมีบ่ มาพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งนำกันบัด สิมีตัวบ่มื้อนี้ น้ำมันไหลกว่าเก่าแล้ว นั่งต้นเกษตรแล้วพี่น้องมื้อนี้ น้ำขึ้นหลาย น้ำลึกพร้อม มีปลาให้ยิงบ่ ไปแล้วครับ ตัวใหญ่ๆ บ่มีบ่ มีแต่ตัวน้อยติวะ เร็วๆ พรานเต่าก็ออกมาหาครับพี่น้อง ขึ้นต้นไม้แล้ว พู้นล่ะครับ ฟากเสาไฟพู้น เห็นบ่ โอ้ บัง <laughs> บ่หน่วยบักสังบัง ครึ้มคือฝนสิตกนั่น โอ้ย แบบใดวะ จักเอาโลด ยิงเพียบักหลายถืกบ่บุ ปลาอยู่ลึกอีหลีวะ ปลานิลนั่นน่ะ บ่มันถืกอยู่ติเต่า เอาถืกอยู่ <laughs> ตายเลยวะ เออ ตายเลย <laughs> ถืกน้อยเดียว ถืกหลังน้อยเดียว โอ้ ถืกหม่องหัวมันเลย โอ้ย มันบ่ดิ้นเนาะ โอ้ ต้องเพียหลายๆ ค่อยถืก ปลาอยู่ลึกเนาะ สองตัวปลาพุ้นเนาะ ปลาอยู่ลึกพี่น้อง สองตัวพุ้นเนาะ โดนแล้วบาด อันนี้ติดเข้าหัวเลยพี่น้องไอ้บาด ใส่งามๆ อยู่ตัวนี้ไหม ใส่งามอยู่ โอ้ 7-8 ขีดพุ้นละ ว่ามันบ่โดนไหมพี่น้อง เสียละ โอ้ โอ้ย ตัวใหญ่อยู่ตัว บ่น้อยแล้ว 8-9 ขีดคือว่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย คุณครับ ใส่สวยๆ เฮ้ย ว่ามันบ่ถืกไหม โอ้ เกือบบ่โดนพี่น้องเอ้ย โอ้ ขนาดเพื่อต้องสองโตปลา ยังถืกสุยน้อยเดียว ฮะ หนึ่งแต้มพี่น้อง หนึ่งแต้ม ปลานิล บดก่อนครับ ส่งสิตัวน้อยวะพี่น้อง หนีมาอีกละ สี่ตัวผมอยู่นี่ คือปลายปืนครับนี่ ไปแล้ว สี่ตัว ปลานิลนั่นล่ะ สามตัวหนึ่งตรงเติบได้เตา สามตัวหนึ่งว่าสิยิงน่ะมันตรงเติบ ไปนำทางเลยติ โอ้ เดี๋ยวโตใหม่พี่น้อง ทรงมันสิเป็นสีหน่อยๆวะ ยิงแล้วพี่น้องเอ้ย กดกล้องบ่ทันครับ ปลานิลน้อยครับ โอ้ย มันมาเร็วโพด เปิดบ่ทันแล้ว เปิดกล้องพี่น้องเอ้ย โดนเต็มๆครับ โอ้ย มาหลายเที่ยแล้วว่าสิบ่ยิงก็อดบ่ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ ใส่น้อยๆครับ ใส่บ่ใหญ่ ใส่นี่ โอ้ ลูกดอกทะลุไปติดป่าธูป ปลานิลน้อย พรานเต่าใหญ่ต้นแล้วพี่น้อง พู้นครับ ไปนั่งต้นอยู่ข้าง โอ้ เหลียวบ่เห็นดอก กำลังย่างมาอยู่ แม่นบ่ ปลานิลน้อย ฮะ โดดเลยเว้ย ถ่ายบ่ทันนี่ต่างหาก <laughs> ปลานิลน้อย มา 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 มาปลดพอดีเลย ใหญ่ต้นไม้เลย
โอ้โห
ปลานิลน้อย
ปลานิลน้อย
ถืกเรียบร้อยนี่ ว่าสิบ่ยิงมาหลายเที่ยแล้วพี่น้องเอ้ย
ถืกบ่จับ
โอ้ย ของเสียบ โอ้ บัดนี้คือแม่นแท้บัดนี้เว้ย
ฝีมือแท้
โอ้ย แต่ใดตัว
ถืกบ่จับเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> ตัวงามเติบอยู่ตัวละ
ตัวงามอยู่
เออ
คุมมือหนึ่งครับ
เออ ว่ะ ฝ่ามือหนึ่งอยู่ตัวละ อุตส่าห์บ่ยิงเจ้าจักเที่ย หันเข้าไปเลย เอาละ ทางแหลมสอดปอดเข้าหูเอาโลด โอ้ แต่ว่าแกะออกง่ายๆดอก คนตาดี ฮะ แต้มที่สองแล้วพี่น้อง พรานเต่าย้ายต้นไม้แล้วครับ
น้ำเลิกโพดพี่น้องเลย
น้ำลึกโพดต้นนี้ ยิงบ่ถืกว่าซั่นว่า ยิงนำก้นเลยพี่น้องเอ้ย ไกลไปตั้งไกลเนาะ โอ้ ยิงนำก้นปลา <laughs> คือยังถือกอยู่นี่เด้ ว่ามันโดนอยู่เด้ เสียกมาอยู่พี่ไหม ฮะเอ้าโดนแท้ๆคันเสียกมาอยู่พี่ บ่หมู่บ่ไปเด้เต่า หมู่มันบ่หันไปเด้ โอ้โดนอีหลีพี่น้อง โอ้ยยิงน้ำกลนครับ โอ้ยอย่าหลุดนะ โอ้บังบัด เอ้า มาอีลามาโอ้ยถือท้องน้อยเดียวครับ โอ้ โอ้โอ้โอ้แม่ม โอ้ยยังอยู่ ฮึลูกของยังล่ะ เอา ลูกของเสาบาดเต้า <laughs> โอ้ย ลูกดอกของเสาปูน อ้าว ชิบหายแล้วพี่น้องเอ้ย ม้วนจะได้ลงที่บัดนี้ โอ้ ลูกดอก เสาปูนนอนเอเลดอยู่ ฮึบ่แม่นเลย โอ้ยได้ลงแล้วพี่น้องไอ้ของยังบ่ ไปครับลง ลงบ่ยากดอกบันไดเอามาพร้อมอย่างดี หลายแนวหลายอย่างแต่ว่า เอาบันไดมาจากบ้านผม โอ้ยเนาะ เป็นจังไดกระเดียกกระดอแท้ ใส่สวยๆอยู่พี่น้องใส่งามอยู่นี่ ม้วนสิใส่โล่หุ่นบ่ พานเตา สิโล่อยู่ละ บ่ฮอดก็เหลือน้อยแล้วเนาะ ตัวสีขาวๆตัวนี้ไหม คลองยังเงิน โอ้ยของลวดเสาปูน ว่ายิ่งน้ำกรดเลยพี่น้อง โอ้ถือกลางตัวเลยตัวนี้ เต็มเต็มครับ <laughs> ฮะ แต้มที่3แล้วครับ ฮะ มันใหญ่กว่านี้ติ บ่ฮอดโลก็สิเหลือน้อยแล้วนี่ แต่ว่าบ่ฮอดดอกเบิ่งแล้วบ่ฮอด อ้าวเกือบ สอดออกข้างเลยตัวนี้ เขาได้ขึ้นบ่นี่ สอดออกข้างเลยพี่น้องโอ้ เออยิงน้ำก้นเขาทั้ง ไล่เอียงๆสอดออกข้างพอดี อย่าว่าข้าดู ฮ่า สามแต้มแล้วพี่น้อง ไป พอกันถึงต้นไม้อีกละ บ่รู้วะ ยิงไปได้ก็บ่ฮู้ว่านั่น โอ้ โดนเลยเว้ย โดนอยู่พันเต้า ถืออยู่ถืออยู่ <laughs> ดิ้นวนๆอยู่บน ยิงแล้วมิดซีรีเนาะ <laughs> โอ้ย ป่านนี้เขาจะดิ้น โอ้ยลูกจะของหยังเนาะ โอ้ โอ้ยถือน้อยเดียว ถือหลังน้อยเดียว ถือหลังน้อยเดียวเกียบขามพี่น้องเลย โอ้ยอย่าขาดเด้อ ฮึ พานเต่าก็ยิงคือกันแล้ว อึ๊บ นี่ <laughs> ยกใส่เลียอะไรแล้วพี่น้องเอ้ย เอาของยัง โอ้ ย่ำจะให้ขาดบ่ขาดได้บัดย่ำจะให้รุดอ่ะ โอ้ย ห่วยสนมคือย่วยมาคักแต่บัดนี้ ฮะ เอาบ่รุดหรอกพี่น้องเอ้ยบัด บ่รุดก็ขึ้นเทิงซะแล้ว มันจะขึ้นต้นไม้ตัวนี้ โชคดีเด้เจ้า เกิดมาเคยได้ขึ้นบ่ต้นไม้ โชคดีก็มูเลยเจ้าได้ขึ้นต้นไม้ เอาคือของดีใช่ โอ้มันพันขีบเลย มันพันแผง โอ้ ปวดยากเด้อบัด ว้ายหลุดแล้วบัดนี้พี่น้อง พันเสียกพันแผง เอา หยาตัว เสียกพันแผงอัน มันสีขาดเลยตัวนี้โอ้คันบ่เกี่ยวแผงอันนี้ไว้มันหลุดตัวนี้พี่น้องเอ้ย ห่วยโยนลงไปแม่นบ่ล่ะนี่ ก็บอกตกพี่น้อง <laughs> สิได้ลงตัวนี้แม่โอ้ย โอ้ยเห็นว่าเอาบันไดมากให้ได้ลงดูปะนั่นเนาะ ดีนะเอาบันไดมา เอา เตรียมที่4แล้วพี่น้อง เอาครับบาดนี้พันเตาง่ายขึ้นมานั่งพี่น้องเอ้ยยิ่งแล้วอีกต่างหาก โดนระบาดนี่จึงระบาดนี่โอ้ยมาด้วยขวัญเอ้ย เอิ้นขวัญแล้วเอิ้นขวัญแล้ว เสร็จละ ขาดเท่าไหร่ โอ้โดนระบาดนี่พี่น้องเอ้ย ยิ่งเจ้ายักเทียแล้วอ้าว หนึ่งแต้มแล้วครับพันเตาเอา เห็นบ่บุอยู่ไกลปะนี่ ยิ่งเจ้ายักเทียแล้วบ่ถือเฮาแต่ถือเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยบัด พันเตา ว่าสิลงกับปลากับมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปแล้วเตา ขึ้นไปแล้วพูดอ่ะ โอ้ ฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ยว่าสิลงไหม พานเตานำแล้วบัดถือซ้ำบ่ล่ะ ฮะ แล้วก็ บ่ถือซ้ำ โอ้ยได้ขึ้นยางใหม่อีกพี่น้องเอ้ยปลาลูๆมากเนาะ เฮ้ย อยู่ทั้งใต้ทั้งนอกติบัดนี้ มาดู ใส่แล้วพี่น้อง ฮอดใส่แล้ว อุ้ย อ้าว ขึ้นไปหาพันเตาขึ้นแล้ว ว่าสิลงไหมพี่น้อง ลมแห้งฝนสิตกเว้ย เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่ติ ยิงเบิ้ง ว่าสิลงพี่น้องเอ้ยได้ยิงอีกเสีย บ่ได้ทายอีกต่างหากว่ามันโดนแล้ว อย่าว่าหลุดนะ ฮะ ฮะ หลุดหรอวะ โอ้ยังอยู่ยังอยู่ อ๋อ มาอีลามา เพียลูกซักอยู่พี่เนาะ ลูกซักอยู่มองยิ่งพี่เด่นเต่า ผ้านี่ไปใกล้สิขาดแล้วตัวโอ้ยสิหลุดสิหลุด โอ้โห สิหลุดพี่น้องว่าสิหลุด ถึกมินมินครับ ลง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 อ๋อบันไดคือเป็นสี่ระบาด ลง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 ถนัดลงถนัดลง เอาบันไดมาเนี่ยบ่ต้องหูยัน อย่าว่าหลุดนะ ก่อขาส่งก่อน น้ำก็เลิกเขาเลิกเขาพี่น้องเอ้ย ถือมินมิน น้ำลึกเนาะเฮ้อ เอาพันเตากันดึกมันนึงถึงเถื่อนอยู่พี่น้องเอ้ย ถือหางโอ้ ถือหางโอ้ยบ่หลุดดอก บ่หลุดบ่หลุดบ่หลุด นึกว่ามินมินเอาแขนเสียเปรียบ เออ เฮ้ยบ่หลุดแล้วอันนี้ลักษณะนี้ ว่ามันสิขาดเหลียวมากก็ยังเป็นตะหลุด เอาครับ แต้มที่หาแล้วพ่อใหญ่ตัว หาแต้มแล้วครับ แต่อันนี้ทายบ่ทัน สองตัวพุ่นละทายบ่ทัน มาไกลไร โอ้ขี้ดินบ่นะ ออกปองเก่าเลย ง่ายดี หาแต้มงามๆพี่น้อง มาเตายิงบ่ถืออีกติมันน่ะ โอ้ เอาครับพี่น้อง ใส่งามๆ ครับ ได้ 5 แต้มครับ พ่อใหญ่โต่ยอมไว้ พรานเต่าได้ตัวหนึ่งครับ ยิงเจ้าจักเทื่อ อันนี้ปลาสลิดถืกมองพรานเต่าครับนี่ 5 แต้มครับ ปลาเต่าได้ตัวหนึ่งพี่น้อง <laughs> โอ้ ต้องไปซ้อมใหม่
ซ้อมใหม่ครับ
ผลอัศจรรย์ ผลมาผ่านผลพี่น้องเอ้ย เอาครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่พี่น้อง คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิพาพรานเต่ามาซ้ำใหม่ดอกพี่น้อง
ซ้อมมือครับ ซ้อมมือ ยิงบ่แม่น
ซ้อม ซ้อม พรานเต่ายิงปลานิลบ่ทันเป็นพี่น้องเอ้ย ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่ง สวัสดีครับ ไปพรานเต่า
สวัสดีครับ
ไปเข้าบ้านครับ